สวัสดีครับคำปอย100เรื่องมวยไทย episode ที่ 290 คลิปนี้ขอนำเสนอ ไฟต์แรกที่บัวขาวไปชกในญี่ปุ่น ตอนนั้นได้ชื่อว่าบัวขาวปอประมุขปะทะกับมิกิทาดะ อิการาชินักชกชาวญี่ปุ่น เพื่อไม่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบ่นไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยภาษาไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสละลา อย่าลืม Subscribe หรือจะเคาะกระดิ่งด้วยก็ดี เอาละ มาถึงคราวที่จะไหว้ครู ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของบัวขาวนะครับเนาะ ต่อยทุกครั้งเมื่อ 20 ปีที่แล้วเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2545 ในศึกเจเน็ตเวิร์กเจบรัตกติกามวยไทยที่กรุงโตเกียวญี่ปุ่น ประวัติอะไรต่างๆนี่ผมไม่ได้อะไรมาได้แต่คลิปมาแค่นี้แหละครับไม่รู้อะไรคือรู้แต่วันชก ก็อายุตอนนั้นบัวขาวก็20 ปีให้อะไรกันแน่ มีใครมานั่งซ้อมดูอยู่ข้างล่าง กรรมการเหรอ ว่าอย่างไรเอ้า ยกแรกโอ้แนะนำชื่อนี่ หมุนไม่ใช่ 4 ทิศนะ360 องศาเลย <laughs> มีทั้งหมดกี่ทิศอะ8 ทิศเนาะว่ากันไป เอาตกลงกติกาเข้าใจเนาะโน่นนี่นั่นอย่าหัวส้นกันระวัง กระจับน้ำจะห้ามเตะหำกันได้เอาเข้ามุมไป กรรมการทำไมพูดอีสานเนาะ ลาวอีสานหรือไทยอีสานเรา คลิปนี้อย่าดราม่านะครับบางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมไม่เวลาผมพูดเป็นภาษาลาวอีสานหรือไทยอีสานเนี่ยก็จะโน่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้ ดูได้ก็ดูดูไม่ได้ก็ปิดเสียงแล้วก็ฟัง ดูแต่ภาพยกแรกแหกมาน เมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนนั้นบัวขาวก็อายุ ซาวพอดีซาวก็คือ 20 นั่นแหละบอย นักมวยญี่ปุ่นคนนี้ตอนนั้นก็รู้สึกว่าจะมีชื่อเสียงเขาบอกนะประมาณว่าคนที่มีชื่อเสียงพอสมควร แต่ไม่รู้จักบัวขาวหรอกว่าเขาเป็นใครเพราะตอนนั้นเป็น ครั้งแรกที่บัวขาวเหยียบแผ่นดินญี่ปุ่นว่าสันเถอะ ดูหน้าตามวยญี่ปุ่นคนนี้ท่าทางอายุก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 30 นะเนี่ยดูหน้าตาดินะ ของเรา20 20นี่เตะซ้ายเข้าไปก่อน เป็นเด็กเป็นเล็กด้วยกำลังห้าวเนาะ วัยรุ่น 20 ปีนี่ไม่ต้องห่วงแล้ว นึกถึงตัวเองตอน18 19 20โอ้ย ไปหาจีบสาววิ่งข้ามทุ่งไปเนี่ยสบายเลย <laughs> ไม่มีเหนื่อย เอาทำไมตัดมาอย่างเงี้ยกลายเป็นยกหนึ่งเฉยเลยต่อยกันไปตั้งนานแล้ว แสดงว่าคลิปนี้ผมมาเนี่ยก็ขอประทานอภัยนะครับหายากเหลือเกิน รู้ว่าบัวขาวต่อย ในวันที่ 21 เมษายนเนี่ยหากระท่อนกระแท่นกันมาพอสมควรเพื่อที่จะมานำเสนอกับมิตรรักแฟนมวยสันดอกว้าเตะสกัดถีบสกัดไว้ก่อนบัวขาวนิ่งด้วยนะน่ะ ตอนนั้นยังไม่มีชื่อเสียงอะไรเลยนะต่อยจากเมืองไทยไปเหยียบเข้าสู่ญี่ปุ่นเป็นไฟแรกวาสัท เป็นยังไงกรรมการอยู่ข้างล่างกติกามวยไทยนะคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย เป็นนักมวยญี่ปุ่นที่เป็นมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกได้ ตอนนั้นไม่รู้ว่าต่อยกี่ยกนะครับอาจจะ5 ยกเลยเนาะสมัยก่อน20 ปีที่แล้วเนี่ย หรือ3 ยกไม่รู้นะ อ้าวดูว่า จะเกิดอะไรขึ้น สั่งเด็กมายำสักหน่อยว่างั้นเพราะว่ากติกามวยไทยสมัยก่อนเนี่ย ก็เขาเรียกว่าสามารถที่ล็อกคอตีเข่าตีศอกอะไรได้สบาย เพราะหลังจากที่บัวขาวไปโชว์ที่นู่นมาเล่นล็อกคอแล้วก็มีลูกกระตุก คือเขาทำไม่ได้อะคือเสียเปรียบเราเยอะ เลยโดนหักไปเยอะ ล็อกคอตีเข่าตีศอกเนี่ยตัดออกเลยอาวุธหนักของเราอ้าวหมดยกแรก ก็ดูกันไปก็แล้วกันถ้าจะนิ่งไปก็ยังไงอยู่เดี๋ยวน้ำลายผมบูดอีกใครจะรับผิดชอบ นั่น ฮะมีเทน้ำมีขีดป๊อกซี่ด้วย <laughs> ขีด หรืออะไรยังไง อ้าวยกสอง เน็ตเวิร์กพูดแล้ว เจเน็ตเวิร์กเจบลัด มีสาวๆขึ้นมาเนี่ย ถ่ายก็ถ่ายแต่ป้ายเนาะ เอาว้า กล้องนี่ ไม่รู้จักเอาใจแฟนเอ้ายกสอง เตะนำเข้ามาก่อนบัวขาวว่าไงบัวขาวถีบสกัดไว้ก่อน เงาเข้ามาถีบซ้ายไว้ก่อนเอาว่ายังไงเตะซ้ายขวาเข้าไปขวาซ้าย ไม่เป็นไรเตะซ้ายโอ้เตะไม่มีน้ำหนักนะดูท่าทางเหมือนไม่มีน้ำหนักนี่ของเราเตะตัดแรงไว้ก่อน ดูเขา นี่ขนาด คือพวกนี้เขาจะเก่งพวกคิกบ็อกซิ่งอะไรอย่างเงี้ย มาฝึกมวยไทยทีหลังเนี่ย เพื่อจะมาปราบมวยไทยว่างั้นเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นมวยไทยนั่นเนี่ย โอ้ย เขาเรียกว่าถ้าภาคเป็นภาษาอีสานเนาะ หลังคดก้องจ้องก้องจ้องมา <laughs> มวยญี่ปุ่น ผิวพรรณนี่บัวขาวของเราตัดกัน สวยงามเลยบัวขาวแต่ผิวนี่ชื่อกับผิวเนี่ยตรงกันข้าม เหมือนขาวผ่องอะไรอย่างเงี้ย โอ้ อ๋อ นั่นที ว่าอย่างไร อ้าว ยังไม่ได้บอกชื่อเหรอ มิกิทาดะนะจะทากันไปถึงไหนเอ้า อิการาชิเนี่ย ชาวญี่ปุ่นเนาะ ส่วนบัวขาวของเราตอนนั้นก็บัวขาวปอประมุขอยู่นะครับยังไม่ได้ใช้คำว่า เอาโอ้ ล็อกคอยังไม่บัญชาเมฆยังไม่ได้ใช้บัญชาเมฆก็เริ่มจะใช้มาตั้งแต่ปี 2555 จนถึงทุกวันนี้ประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิด <laughs> พ่อแม่พี่น้อง เอาว่าอย่างไร โอ้เสียบเข่า หุ่นนี้ยังสวยอยู่นะเนี่ยหุ่นตอนนั้นยังไม่เขาเรียกว่าอกยังไม่ผายไหลยังไม่ผึ่งยังไม่เหมือนทุกวันนี้เหมือนแผ่แม่เบี้ยเลยกล้ามบึกเลยบัวขาว ว่าอย่างไรตอนหนุ่มๆไม่ดังมาดังตอนแก่เอ้าหมดยกสอง เป็นอย่างไร ให้น้ำให้ท่ากันไป ดูหน้าตาน่าจะมีอายุ ดูแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่า28ขึ้นอ่ะถึง30เนาะ แสดงว่ามวยเขาก็เก๋าอ่ะ เก๋าในเกมเขาในอายุและประสบการณ์ แต่บัวขาวของเราก็19ย่าง20เพราะบัวขาวนี่เกิด2525นะตอนนี้เท่าไหร่ล่ะ ตอนต่อยก็2545นับปัจจุบันก็2565 20 ปีที่แล้วครับท่าน เอาละโดนอะไรมาเอาขอโทษขออภัยกัน ยกที่เท่าไหร่ยกสุดท้ายแล้วนี่เอาละ ยกสุดท้ายหรือเปล่ายกที่3นี่ไม่รู้เขาต่อยกันกี่ยก <laughs> เอาไม่ว่ากันที่โตเกียวญี่ปุ่นนู่นแหละสู้ศอกด้วย เห็นไหมบอกแล้ว สมัยก่อนให้ใช้ศอกด้วยศอกเอกว่าอย่างไร หลบแล้วเฮ้ยได้เลือดไหมเสียบเข่าเข้าไปอีกศอกเข้าไปอีกเอาละเว้ย <laughs> เช็ดแล้วเช็ดแล้วรู้สึกว่าก้านคอไปอีกทีหนึ่งจะแตกแล้วนะเนี่ย คือมีการปัดเลือดเนี่ยกังวลแล้วกังวลแล้วเตะตัดล่างไปก่อนเตะตัดบน ขึ้นบนลงล่างเบิ้ลเบิ้ลว่ายังไงกังวลอยู่กับแผลแตกแล้วเนี่ยเอาย่ำยับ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 เสียบเข่าไปอีกกรรมการว่าไง แยกแยกแยกเอาไปดูแผล เป็นจังไหน โอ้เลือดเลือดเนาะ แพทย์ประจำสนาม เป็นไงให้ดูหน่อยให้ดูแผลก่อนโอ้ให้ท่านผู้ชมดูด้วย ถ้าทางน่าจะแตกเยอะนะเนี่ยนะ ดูดิเฮ้ย ว่าไงกรรมการ ไหวไหม แพทย์ประจำสนามบอกว่าเรียบร้อย เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นชนะ TKO นะฮะ Technical Knockout ถ้าเป็น KO ก็หมายนับ 1 2 3 ถึง 10 นั่นแหละ ที่จริงเป็นเพลงสิริพรนะเนี่ยแต่ผมก็ตัดออกกลัวลิขสิทธิ์ไง โบรักสีดำอะไรประมาณนั้น ก็ไม่เป็นไรได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่ง ที่บัวขาวจะโชว์ในการร่ายรำให้ดูนะครับ เอ้ยมีหมุน สไตล์ ขอบคุณมิตรรักแฟนมวยทั้ง4ทิศเป็นอย่างไร Technical Knockout หรือ TKO ไม่มีการนับ ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ